สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ ทั้งแคป Isuzu แล้วก็สี่ประตูโตต้านะคะเกียร์ออโต้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างราคานี้นะคะเป็น Isuzu D-Max เครื่องพันเก้าราคา dump ลงมาเยอะมากก่อนปีใหม่นะคะ หายไปครึ่งแสนเลย ตอนนี้ลูกค้านะคะ ถ้ามีประวัติหรือไม่มีประวัติตัวรถจัดได้เยอะเพราะราคาเราปรับลงค่อนข้างจะเยอะ ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องพันเก้าสีขาวยกสูงเกียร์ธรรมดา ตัวนี้แคปเปิดได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน ตัวรถสีขาวนะคะ ภายในสีดำตัวนี้จะเป็นแคปเปิดได้แล้วนะคะ Open Cab บันไดขึ้นลงสบายเลย เกียร์ธรรมดานะคะ ลุยลุยได้สบายเลยคันนี้ ตัวรถนะคะ เจ้าของเขาซื้อป้ายแดงมานะคะ ค่อนข้างจะสะอาดเลยตัวนี้ แล้วก็เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน อ่า เลขไมล์ตามนี้เลยนะคะ เลขไมล์
มากิเบอรี่ชนิดเข้มข้น
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติม รถไม่ได้บรรทุกหนักมานะคะ คันนี้รถใช้ในเมืองแล้วก็ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยล้อแม็กเดิมของศูนย์นะคะ ติดตั้งมา ตัวร่องกระบะ ตัวร่องกระบะของตัว Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้ รถไม่มีการบรรทุกหนัก ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ตัวร่องกระบะเนียนเลยนะคะ liner ไม่มีช้ำแต่รถเพิ่งเข้ามานะคะ ก่อนจะส่งมอบเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ตัวรถสีขาวนะคะ ตัวนี้ยกสูงตัว Z ไฟแนนซ์จัดได้เต็ม max เลยตอนนี้ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ออกรถกับเรานะคะ ก่อนปีใหม่นะคะ มีน้ำมันให้เต็มถังทุกคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีอบโอโซน แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบให้ทุกอย่างลูกค้าไปต่างจังหวัดใช้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวรายละเอียดตอนเนี้ยถ้าติดขัดยังไงติดต่อเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งของโตต้านะคะโตต้าตัวนี้จะเป็นสี่ประตูนะคะสี่ประตู ที อาร์ ดี จะเป็นรุ่นค่อนข้างจะหายากโดยโดยปกติอยู่แล้ว ที อาร์ ดี ยกสูง ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัวแต่งศูนย์ก็คือล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้ ล้อแม็กติดมาจากศูนย์เลย ตัวนี้ได้ชุดแต่งศูนย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo แล้ว สี่ ประตู ตัวนี้ก็จะเป็นรถค่อนข้างจะหายากอีกคันหนึ่งนะคะ ของโตต้าภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีดำชุดแต่งศูนย์เหมือนกัน ตัวเลขไมล์ณปัจจุบันตามนี้เลยนะคะ อันนี้เราติดตั้งกล้องหน้าเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บแดงนะคะ ตัวนี้ เกียร์ออโต้ ภายในสะอาดนะคะ เจ้าของส่วนใหญ่ถ้าเกิดกระบะสวยๆ เราจะรับมาแทบจะทุกคันเลย แล้วก็ไฟแนนซ์สี่ประตูตอนนี้จัดไม่ยุ่งยากนะคะ ก็คือจัดไฟแนนซ์ได้เยอะ ยิ่งมีเครดิตเครดิต แล้วก็มีประวัตินะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยก็ปรับลงอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของธนาคาร ถ้าลูกค้ามีประวัติมีเครดิตต่างจังหวัดยิ่งออกง่าย ยิ่งมีเครดิตแป๊บเดียวนะคะ ไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงสามารถรับรถได้เลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดตัวรถตอนนี้ราคาก็ปรับลงค่อนข้างจะเยอะด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับ Toyota ที อาร์ ดี สี่ ประตูออโต้นะคะ รถหายากอีกคันหนึ่ง ราคาปรับลงตอนนี้นะคะของ Isuzu D-Max ตัวนี้เหลือราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึง สี่แสน หากระบะสภาพดีๆ อย่างนี้ไปใช้อีกคันหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็ปรับลงอีกก่อนปีใหม่หารถไปใช้นะคะ สี่ ประตู ตัวนี้จะเป็น Toyota Vigo นะคะ ราคาตอนนี้ไม่ถึง สี่แสนห้าหมื่น ก็เหลือ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน นะคะ สนใจทักข้างล่างนะคะ เหลือ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ตอนนี้จัดโปรค่อนข้างจะเยอะเลย ขอบคุณค่ะ